รอยจียฮากาเจสติวเดนไอดีซิ1โฟวันซี e ร่ท d วันทูซิกเอ็ n ฟ l กคาลตีออ a อีดูเคชัน c ทคโน a ล d ี n อนด์ค I'm going to talk about the o ลอยกร o n g day Roi อยกร o n g day is one of the most popular festival of Thailand celebrated annually on the full moon day of the t th w e l lunar m o n t h it takes place at a time เวนดีเวทเตอร์อิสไฟส์แอสเดอะเรนนีซีซั่นอิสโอเวอร์และเดย์อิสอาร์ไฮวอเตอร์เลเวลออลโอเวอร์เดอะคันทีลอยมีนทูฟโลต์และอากระทงอิสอารอต้าเชฟเฟตเวสเซลมีดออฟบานาน่าเลเวดเดอะกระทงชวานลีคอนเทนอาเคาน์เดนทรีจูสติกซัมฟลาวเวอร์และคอนอินเฟสเดอะ festival is of Bahmin origin in which people offer thanks to the ghost of the water. Dutch by moonlight people light the candle and just stick make a wish and launch their Gatung on cannon rivers or even small pond it is believed at the Gatung. Carry away, sin and bad luck, and the wishes that have been made for the new year due to start. Indeed, it is the time to be joyful and happy as the suffering are fought away. The festival starts in the evening when there is a full moon in the sky. People of on walk of life carry their kratom to the near by rivers after lighting candles and stick and making a wish they gently pass the kratom on the water and let them drift away till they go out to sight a beauty queen contest is an อิมพอร์ตันพาร์ทของเทศกาลและสำหรับเทศกาลนี้มันเรียกว่าการแข่งขันนุพมาดนุพมาดเป็นตัวละครที่มีชื่อเสียงจากสมัยก่อนที่ทุกคนที่อ่านเอกสารจะเรียกเธอว่าหัวหน้าคณะรัฐประหาร ของเด็กสุโขทัยคิงเนมลิไทยนพมาศว่าเสด็จทูเฮบเม็ดเดอร์เฟิร์สตกอัตราเตตกระทงทูฟรอสในเดอะริเวอร์ออนเดอะอ็อกชั่นคอมมิวน์ลอยกระทงเดย์อีสแอนด์สำคัญฟีสติวัลสำหรับชาวไทยเพื่อที่วิวบีเฮลด์ออนเดอะฟิฟตีนเดย์ของเดอะสิบสองลูน่ามัน อินเฟสดิสเฟสติวัลวอสออริจินัลลีในบาฮ์มินออริจินส์เซอริโมเนีบิชวูดไลท์ทูเอ็กเพรสคาทิทิวทูเดอะกอตเดสแคนกาเดย์ฟอร์ผู้คนไลท์แคนเดิลแอนด์อินเซนแอนด์แม็กเดย์วิชช์แอนด์โตร์เดย์กระทงอินทูรีเวิร์สคานันออฟสมอลพอล It is believed that this cartoon will take away all sin and misfortune from life.